อือหือ ก็มีแววมาตามคาดนะครับสำหรับเจ้าอาชูร่าคาบุโตะร่าง ยู อาร์ นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีการหลุดมาจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับแล้วก็น่าจะใกล้ๆนี้ครับก่อนวันที่ ยี่สิบ นะครับน่าจะมีตัวละครเนี่ยออกมาให้เราได้รับชมแล้วก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผมสไตล์พี่จีนนะครับต่อเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับนี่แหละครับผมดิจิตอลท็อปอัพนะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้องดิจิตอลท็อปอัพนะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะดิจิตอลท็อปอัพนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่า meta ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ใน meta ของพี่จีนนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับที่ได้แชมป์ศึกดวงทวยเทพเนี่ย meta เป็นยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเราจะมาคุยภาพรวมกันให้ดูนะครับแล้วเราจะมารีวิวครับ skill แบบ first draft นะครับหรือว่า draft แรกนะครับก่อนที่จะมีการปรับแก้ไขนะครับก่อนถึงเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับมันก็จะมีการ test ครับในเซิร์ฟเวอร์ test ก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็จะไปดูกันว่านะครับใน skill ครั้งแรกที่มีการหลุดออกมาเนี่ยมันมีอะไรและทำอะไรกันได้บ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่มกันก่อนนะในส่วนของตัวภาพหลุดกันเลยนะนี่มาแบบเบิ่มเบิ่มนะครับผมโอ้โห ใน community ตอนนี้นะครับก็ได้มีภาพหลุดมานะครับสำหรับเจ้าโคชาทุยอาชูระคาบุโตะครับมี passive ห้าดาวนะครับมี passive สี่ดาวมี passive ห้าดาวม่วงนะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็น passive สี่ดาวห้าดาวห้าดาวม่วงนะครับว่าแต่ละขั้นเนี่ยอัปเกรดเป็นอะไรบ้างนะครับส่วนตัวของ passive นะครับตัวเอ่อเขาเรียกว่า passive เอ่อปลุกตื่นนะตุกปืนนะ passive ตุกปืนของตัว ยู อาร์ เนี่ยนะครับก็เป็นด้วงนะครับภาพนี้เลยเหมือนที่ผมเคย spoil ไว้ก่อนหน้านี้นะครับส่วน passive เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับส่วนอันนี้ครับด้านซ้ายมือเป็น Ultimate Skill ครับเป็น Ultimate Skill แบบปกติแล้วก็มีอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับด้านนี้ก็เป็นตีปกติครับเป็นหมัดของด้วงนะปกติเลยนะด้านซ้ายบนนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยดูกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพหลุดแบบ เอ่อน่าจะเป็นประมาณนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับด้านแรกนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีการปรับแก้ไข meta มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าในกรณีเคสของยุงแดงแล้วก็เคสของซอมบี้แมนเนี่ยนะครับก็มีการปรับมาแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีครับว่าเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยนะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมนะครับโอเคครับต่อมานะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับนี่ คุณธันวานะครับได้แปลมาแบบสุดจัดสุดจริงแล้วก็ครบถ้วนนะครับให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับใครที่อ่านไม่ทันนะครับก็สามารถพอสกดหยุดอ่านได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับที่คุณธันวาแปลมาเนี่ยนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับดัฟแรกครับ Ultimate Skill ใช้สองหน่วยครับโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเฮ้ยปกติด้วงอาชูร่าคาบุโตะมันมาเป็นสายเลือดนะแต่ว่ารอบนี้ อ๋อ กูอ่านไม่หมด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมโอเคฮะก็ยังเป็นตัวแท้งสะท้อนนะครับเหมือนตัวร่าง เอส อาร์ ครับแล้วก็ เอส อาร์ บวกอยู่นะครับสามารถเกิดชำนาญทะลวงนะครับและปล่อย ulti เพิ่มอีกสองครั้ง กับศัตรูแบบสุ่มนะครับไม่ได้รับผลจากยั่วยุและใช้ได้หนึ่งครั้งต่อรอบนะครับเมื่ออยู่ในสภาวะควบคุมไม่ได้นะครับหรือว่าอาชูล่าโมโดเนี่ยนะหรือว่าอาชูล่าโหมดเนี่ยนะครับจะไม่ใช้พลังงานนะครับพลังตัวของ passive ชำนาญทะลวงยกเลิกสถานะไม่ย่อท้อของศัตรูและเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนจบการโจมตีนะครับก็น่าจะเป็นลบโล่ของโกเอสึทิ้งไปแล้วนะไอ้เฮีย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยโกเกสึ กูเพิ่งเปิดมาเนี่ยไอ้ห่าลากมึงแม่งผ่านไม่กี่เดือนมึงเอาตัวมาฆ่าโกเอสึกูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจบเลยอันนี้นะครับต่อยลบโล่สองรอบต่อครั้งนะสองรอบต่อครั้งไม่ใช่สองรอบต่อครั้งสามรอบเลย นะครับหลังจากที่มันใช้ ulti เนี่ยมันจะไล่ ulti นะไล่ต่อยนะเพิ่มขึ้นอีกสองครั้งกับศัตรูแบบสุ่มหมายความว่าสามตัวเนี่ยในหนึ่ง turn เนี่ยมึงโดนต่อยแน่สามหมัดนะครับดอกนี้หมัดแรกออกไปหมัดที่สองตามมาหมัดที่สามตามต่อนะครับเหมือนที่พี่ยัดบอกไว้ว่าอย่าให้มีครั้งที่สองแล้วถ้ามีครั้งที่สองล่ะ อย่าให้มีครั้งที่สามแล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละทุยนะครับมันไม่มีครั้งที่สี่มันต่อยแค่สามหมัด นะสำหรับชูราคาบุโตะเนี่ยหยอกเลยไม่ถึงสี่ครั้งสี่ครั้งนี่ไม่ควรสามครั้งกำลังดีนะสามครั้งกำลังดีนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับก็ต่อยสามหมัดนะสำหรับ Ultimate Skill ครับแต่ว่าตัวของแฟนประกายแสงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่ทำให้ติดตัวของชำนาญ พิการนะครับทำให้มันไม่สามารถไล่โจมตีได้ไม่รู้ว่าตัวของโกเอสึเนี่ยมันจะเป็นกรณีเคสพิเศษตัวเดียวหรือเปล่าที่สามารถไล่โจมตีได้นะครับเพราะว่ามันคือชำนาญทะลวงนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับต่อมาครับในของ passive นะครับได้รับลด damage ที่ไม่ใช่ cri นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ทุกประเภทที่ได้รับหรือหลังจากตายสะท้อนกลับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เย็ดเค อย่างที่บอกเลยไอ้เฮียสะท้อน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้โห และ จะได้รับไปยังศัตรูสี่ตัวที่พลังชีวิตน้อยที่สุดโอ้โหไอ้เฮียสะท้อนใส่ตัวเลือดน้อย damage ที่สะท้อนจะไม่ได้รับผลของการหลบหลีก damage โอ้โห หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลก็ไม่ได้ช่วยนะฮะบอกเลยว่าปู่บอม ยู อาร์ นี่ถ้ายังมีคนเล่นอยู่นะหรือว่าเกลวินเนี่ยไอ้พวกหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมึงซีแง่แก่นะครับแฟดประกายแสงครับเตรียมตัวโดนแน่นอนนะมึงเอามาฆ่าแฟดประกายแสงต่อจากซอมบี้แมนลูกไฟใช้มากขึ้นไม่พอมึงเอาตัวสะท้อนเข้าเลือดเข้าเลือดตัวละครที่น้อยที่สี่ตัวและหลบหลีก damage ไม่สามารถหลบได้หมายความว่าแฟดประกายแสงยิ่งทิ่มยิ่งเจ็บยิ่งทิ่มเพื่อนยิ่งแตกยิ่งทิ่มยิ่งตายถึงบอกไงว่าอย่าให้มีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามครั้งที่สี่มึงตายแน่นอนนะฮะจังหวะนี้ <laughs> ไล่โจมตีรัวๆโดนสะท้อน damage มากขึ้นกว่าเดิมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ย นะครับดอกนี้นะฮะแล้วก็เมื่ออยู่ในสถานะอาชูราโมโดครับเคลื่อนไหว ulti สวนกลับหนึ่งครั้งโอ้โหได้ภูมิคุ้มกันออกจากสนาม ulti สวนกลับ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage อัน ulti โดยไม่ใช้พลัง ไม่ใช้พลังงานใช้ได้สองครั้งต่อรอบนี่ไงอย่างที่บอกไปนะแม่งต่อยรัวๆเลยเหี้ยสามหมัดต่อมาครับ passive ปลุกตื่น ยู อาร์ ครับโยยุโอ้โหในสามรอบแรกมีดูดตีนด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่มีผลกับแฟลชประกายแสงหรอกนะเพราะว่าแฟลชประกายแสงเนี่ยมันแทงหมู่อยู่แล้วหลังจากได้รับ damage ถึงตายครั้งแรกจะเข้าสู่สภาวะควบคุมไม่ได้อย่างถาวรมันไม่ใช่ไม่ย่อท้อนะมันคือควบคุมไม่ได้นะมันน่าจะกลายเป็นอาชูล่าโอ้ passive ถ้ามึงตายเนี่ยมึงบ้าเลยทีนี้ ไอ้ด้วงมึงบ้าเลยจากด้วงปกติมึงบ้าเลยทันทีนะแล้วก็โอ้โหแปลงร่างเป็นร่างอาชูล่าโหมดนะครับ damage ที่สะท้อนจะไม่ถูกลบล้างโดยเอฟเฟกต์โอ้โหโยยุแชร์ damage โยยุก็เหมือนกับคิงอะครับแชร์ damage นะของพันธมิตรทั้งหมดปกติคิงมันแชร์แถวตัวเองนะไอ้คิงนี่แชร์ทั้งหมด damage ที่ได้รับจากการแชร์ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเนี่ยดอกนี้เมื่อวันนี้จังหวัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึก แล้วก็อาชูราโมโดครับการลด damage ที่ไม่ติดชิดติด cri นะแล้วก็สวนกลับโอ้โห แชร์ damage เพิ่มขึ้นสองเท่าเพิ่มขึ้นขีดจำกัดของตัวเองโอ้โหยิ่งแทงยิ่งตายนะท่านผู้ชมดอกนี้มีสถานะฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับแล้วก็ตัวเองนะ เนี่ยได้รับทนทาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยนะครับก็น่าจะเป็นตัวละครที่ถึกๆเหมือนเดิมสะท้อนบ้าๆบอๆนะที่เราเคยวิเคราะห์กันไว้เมื่อช่วงประมาณปลายเดือนตุลานะครับเราได้วิเคราะห์กันไปแล้วว่าแฟลชประกายแสงนี่มึงโดนอาชูล่าสะท้อนแตกแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เป็นเวอร์ชั่นสะท้อนทุกตู้นะตั้งแต่ เอส เอส อาร์ แล้วนะครับในส่วนของอื่นก็ ulti นะครับอาวุธสามดาว passive ห้าดาวก็สะท้อนสี่ตัวเป็นทั้งหมดไอ้เหี้ย นะครับสี่ดาวห้าดาวขอโทษที่หยาบหน่อยน้องชายสะท้อนทั้งทีมนะครับแล้วก็ ulti สวนกลับจากสองครั้งเป็นสามครั้งนะครับอย่าให้มีครั้งที่สี่นะฮะแล้วก็สะท้อน damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ห่า ถ้ามึงเข้ามานี่แม่งเป็นตัวละครที่ควรจะห้าดาวอย่างเร็วอะไม่งั้นแพ้คนอื่นเขานะครับ โอ้โห ulti สามดาว นะเพิ่ม damage อีกนะครับแล้วก็ passive ห้าดาวม่วงโอ้โหแล้ว damage ไม่ติด crit สะท้อน damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย โอ้โหสวนกันตีสวนกลับสี่รอบ <laughs> อาชูล่าโมโดสี่รอบไอ้แฟดประกายแสงแทงสี่รอบไม่พอมึงต่อยสี่รอบเลย โอ้โหส่วน passive ปลุกตื่นขั้นสองนะฮะ โยยุสามรอบแรกโยยุทุกรอบไอ้เฮียถาวร ลด damage ไม่ติด cri เพิ่มขึ้นจากสองเท่าเป็นสามเท่าฟื้นฟูพลังชีวิตทันที สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทนทานจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยยี่สิบ damage ที่เกิดจากตัวเองไม่ได้รับผลจากกันชนไอ้โห เชี่ย สถานะกันชนกันไม่ได้นะฮะ ถ้า passive ปลุกตื่นเลเวลสองนะฮะ มาบอกเลยว่า ไอฮา Hellfire Flame มึงตก meta ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแม่งโหด แม่งเถื่อนกว่ากระบองเหล็กอีกไอ้เฮียคือเซตนี้นี่แม่งแบบบ้าไปแล้ว นะครับแม่งแบบมี สถานะ แบบ debuff ล้าง debuff กันชนโอ้โหแม่งบันเทิงต่อยแรงมากๆแน่นอนครับ meta นี้ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงแบบนี้คิงครับ หรือว่าคอโบร้อนนี่กลับมาติด meta หรือเปล่าฮะต้องมารอดูอีกทีนะฮะ โอ้โหคิงแน่นอนครับคิงกลับมาเล่นได้แน่นอนเพราะคิงเนี่ยต่อให้มันจะไล่โจมตีไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีหลอดขาวนะครับเลือดหลอดขาว buff ให้อยู่ในแถวเดียวกันนะครับถ้ามึง buff ให้อาชูล่าคาบุโตะได้นี่โอ้โหบันเทิง นะครับกระบองเหล็กนี่เตรียมลงกระป๋องได้เลยนะฮะเจออาชูล่าคาบุโตะร่างนี้แม่งเหมือนอาชูล่าคาบุโตะที่แม่งผสมกับกระบองเหล็กอยู่ในตัวไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเอาพลังของกระบองเหล็กมาครับแล้วก็เอาแรงสะท้อนนะสะท้อนหนักๆของโกเอสึของมันเองมาด้วยครับแล้วก็แชร์ damage จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับลด damage ที่แชร์ด้วยโอ้โห บ้าไปแล้วครับสำหรับดาบแรกนะฮะอาชูราคาบุโตะครับอาชูราโมดโดนะครับก็ใครที่รอดวนอยู่นะครับต้องบอกเลยว่ามาทีนี่แฟดประกายแสงนะกระบองเหล็กนี่หนาวหมดเลย นะไล่โจมตีไม่เสียลูกไฟด้วยแต่ไม่รู้ว่าตัวของอ่ากระบองเหล็กนะหรือว่าไอตัวของซอมบี้แมนที่มึงเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะสามารถต้านทานนะครับ debuff ของซอมบี้แมนได้ไหมครับในการที่จะต้องใช้ลูกไฟขึ้นจากการไล่โจมตีเนี่ยครั้งละหนึ่งลูกนะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับแต่คิดว่า เออต้องรอดูกันอีกทีว่ะ นะนี่มันเป็น draft แรก first draft ครับสำหรับการหลุดของ skill มาที่คุณธันวา อะลาวานะครับแปลเอาไว้ใน community นะครับ โอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ recap รีวิวนะ หลังจากที่อาชูล่ามานะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าในวันที่หนึ่งครับ หรือว่าในเซิร์ฟ test ครับ เข้ามาแล้วเนี่ย เกมมันจะเปลี่ยนเป็นหน้าไหนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ